สวัสดีค่ะ วันนี้ไปจนถึงวันที่ 27 มิถุนายนนี้ทุกภาคของไทยค่ะมีฝนตกหนักบางจังหวัดนะคะเสี่ยงน้ำท่วมด้วย ซึ่งฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นมีโอกาสเกิดขึ้น60%-70%ของพื้นที่ บางจุดนะคะ เริ่มจะมีพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำหลากเพราะหลายพื้นที่ตกหนักมากขึ้นแล้วนะคะ สาเหตุเป็นเพราะว่าในระยะนี้ประเทศไทยมีร่องมรสุมที่กำลังจะเลื่อนลงมาพาดผ่านนะคะ พื้นที่บริเวณทางด้านของภาคเหนือนะคะ และภาคอีสานค่ะตอนบน ประกอบกับระยะนี้มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นค่ะ ระยะนี้จึงทำให้ปัจจัยเหล่านี้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่งค่ะ โดยเฉพาะพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ ตอนบนภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตก อาจจะมีฝนตกเกิดขึ้นในตลอดช่วงในระยะนี้ค่ะ สำหรับพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักที่ภาคเหนือได้แก่แม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ ตาก สุโขทัย พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ส่วนภาคอีสานนะคะจะมีฝนตกหนักที่เลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ นครราชสีมา และบุรีรัมย์ ส่วนภาคกลางนะคะยังมีความเสี่ยงฝนตกหนักที่ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา ส่วนภาคตะวันออกมีความเสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากนะคะ ที่นครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด ขณะที่พื้นที่ฝนตกหนักทางภาคใต้ได้แก่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และจังหวัดสตูล ช่วงนี้ไปติดตามแนวโน้มสภาพอากาศในแต่ละภาคกันค่ะ วันนี้ภาคเหนือมีฝนตก70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 24-34 องศาเซลเซียส ภาคอีสานมีฝนตก70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 22-34 องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนตก60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 24-33 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกค่ะมีฝนตก70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 25-33 องศาเซลเซียสอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตร จุดไหนมีฝนจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ส่วนภาคใต้มีฝนตก40%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิอยู่ระหว่าง 24-32 องศาเซลเซียสอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1 เมตร อันดามันมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณไหนที่มีฝนมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร สำหรับกรุงเทพมหานครวันนี้ยังคงมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่อุณหภูมิตลอด 5 วันนี้อยู่ระหว่าง 26-34 องศาเซลเซียส คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในข่าวค่ำไทย PBS นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ